เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา Tesla ได้จัดงาน Model S Plaid Delivery Event ซึ่งเป็นการประกาศพร้อมส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูง อย่าง Tesla Model S Plaid อย่างเป็นทางการ พร้อมกับการเปิดตัวเทคโนโลยีมอเตอร์ขับเคลื่อนแบบใหม่ และการชาร์จไฟที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยงานดังกล่าวนั้นถูกจัดขึ้นที่โรงงานของ Tesla ในเมืองฟรีมอนต์ รัฐแคลิฟอร์เนีย สำหรับรุ่น Plaid ของ Tesla นั้นถือเป็นรุ่นท็อปสุดของค่ายในตอนนี้ หากไม่นับรวม Tesla Roadster ที่ยังไม่ได้ถูกเปิดตัวออกมา โดยตัวรถนั้นถูกพัฒนาปรับปรุงใหม่เพื่อเข้ามาแทนที่ Model S Performance แน่นอนว่าสิ่งที่แทบทุกคนให้ความสนใจ นั่นก็คือเรื่องของสมรรถนะของรถ โดย Model S Plaid นั้นมาพร้อมกับขุมพลังขับเคลื่อนแบบไตรมอเตอร์ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งพันยี่สิบ แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ใน หนึ่งจุดเก้าเก้า วินาที ทำความเร็วสูงสุดที่ สองร้อย ไมล์ หรือ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากมีการติดตั้งล้อและยางที่เหมาะสม ตัวรถนั้นสามารถเดินทางได้ไกล สามร้อยเก้าสิบ ไมล์ต่อการชาร์จ หรือประมาณ หกร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร ส่วนการรีชาร์จพลังงานนั้น elon musk กล่าวเพียงสั้นๆว่า Model S ใหม่จะสามารถทำระยะทางได้ไกล หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ไมล์ หรือประมาณ สามร้อย กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น นั่นหมายถึงเพียงการแวะชาร์จไฟเพียง สิบห้า นาที คุณก็สามารถขับรถจากกรุงเทพมหานครถึงโคราชได้สบายๆเลยล่ะครับ ภายในของรถนั้นถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด จอควบคุมส่วนกลางนั้นถูกปรับให้เป็นแนวนอนแบบโมเดลสามและโมเดล Y ซึ่งมีแนวโน้มว่า Tesla จะปรับให้เป็นจอแนวนอนทั้งหมดในรถยนต์ทุกรุ่นในอนาคต หน้าจออินเทอร์เฟซใหม่ของ Tesla นั้นสามารถปรับแต่งได้อิสระมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็มีการสาธิตแบบสั้นๆให้ดูกันด้วย นอกจากนั้น Tesla ก็เอาใจผู้โดยสารด้านหลังด้วยการติดตั้งจอขนาด แปด นิ้วให้ โดยจอดังกล่าวนั้นจะสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนจอด้านหน้าทุกอย่าง ทั้งการดูหนังฟังเพลงและการเล่นเกม ตัวรถมาพร้อมกับชิปประมวลผลแบบใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะ ซึ่งประสิทธิภาพการประมวลผลนั้นจะเทียบเท่ากับ พี เอส ไฟว์ เลยทีเดียว ส่วนพวงมาลัยของรถนั้นจะเป็นแบบ Yoke Steering ซึ่งทาง elon musk ก็พูดสั้นๆเท่านั้นว่าจะให้การมองเห็นที่ยอดเยี่ยม และไม่มีการพูดถึงพวงมาลัยแบบกลมเลยแม้แต่นิดเดียว จึงทำให้ค่อนข้างแน่ชัดว่า Tesla จะไม่ใช้พวงมาลัยแบบเดิมอีกต่อไป อาจจะเนื่องด้วยความมั่นใจในระบบ Full Self Driving ของตนเองด้วย จึงทำให้ความจำเป็นของการใช้พวงมาลัยนั้นน้อยลงไปอย่างมากในอนาคต และนอกจากการประกาศความพร้อมในการส่งมอบรถแล้ว ในช่วงหนึ่งของงาน elon musk ยังได้อธิบายเกี่ยวกับมอเตอร์ขับเคลื่อนใหม่ของรถเป็นครั้งแรกอีกด้วย โดยมอเตอร์ดังกล่าวนั้นจะถูกหุ้มด้วยคาร์บอนแทนทองแดง ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่สุดของค่าย โดย elon musk บอกว่านี่เป็นครั้งแรกในการผลิตมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีโรเตอร์หุ้มด้วยคาร์บอน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะว่าธรรมชาติของคาร์บอนและทองแดงนั้นมีอัตราการขยายตัวที่แตกต่างกันมากเมื่อเจอกับความร้อน ในการที่จะทำให้โรเตอร์ที่หุ้มด้วยคาร์บอนทำงานได้ดีนั้น คุณจะต้องพันมันด้วยความตึงเครียดที่สูง และนั่นเป็นอะไรที่ยากมาก โดยในจุดนี้ Tesla ได้ออกแบบเครื่องจักรใหม่เพื่อใช้สำหรับพันเส้นใยคาร์บอนบนตัวโรเตอร์โดยเฉพาะ ทำให้ได้มอเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง ส่งพลังขึ้นแต่มีน้ำหนักเบาลง และเพื่อให้เห็นภาพนี่คือกราฟแสดงประสิทธิภาพของมอเตอร์ไฟฟ้าใหม่ของ Tesla เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ อย่างที่เห็นมอเตอร์ที่ใช้ในรุ่น Plaid สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น มีสมรรถนะที่ก้าวกระโดดจากรุ่น Performance อย่างมาก ส่วนรายละเอียดของแบตเตอรี่ที่ใช้จ่ายพลังงานนั้น เป็นที่น่าแปลกใจที่ elon musk ไม่ได้พูดถึงเลยแม้แต่น้อย และในช่วงสุดท้ายของงานนั้น ปิดตัวด้วยการส่งมอบ Model S Plaid รุ่นใหม่ ยี่สิบห้า คันแรก และ elon musk กล่าวว่า ปัจจุบัน Tesla สามารถผลิตรุ่น Plaid ได้ไม่กี่ร้อยคันต่อสัปดาห์ แต่จะมีการเพิ่มเป็นจำนวน หนึ่งพัน คันต่อสัปดาห์ในไตรมาสหน้า และสำหรับราคาจำหน่ายของ Tesla Model S Plaid นั้น เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สี่ ล้านบาทไทย ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมภาษีนำเข้านะครับ และทั้งหมดก็เป็นการอัปเดตข่าวสารยานยนต์ไฟฟ้าจากทั่วโลกที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ